ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 6 เผยจืออี้ปักปิ่นโมลาที่แกะเป็นรูปผลสมลงบนมวยผมที่ตนเกล้าเรียบร้อยสำรวจดูเงาในกระจกอีกครั้งก่อนจะผุดลุกขึ้นท่านแม่ที่ท่านเล่ามาทั้งหมดนี้อย่าบอกว่าท่านได้เลือกเขาเป็นลูกเขยแล้วถ้าหากเขายอมแต่งเข้าตระกูลเราเช่นนั้นก็ดีสิ เจ้านี่ช่างรู้ใจแม่เสียจริงหวงซื่อฉีกยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิมผู้ที่รู้ใจมารดาที่สุดย่อมต้องเป็นบุตรสาว ลูกรักคุณชายที่เพิ่งย้ายมาอยู่ข้างบ้านเรานั้นท่วงท่างามสง่าท่าทางไม่ใช่คนธรรมดาเลยเหมือนกับท่านพ่อเหรอเจ้าคะเผยจืออี้กรอกตาและอดที่จะเหน็บมารดาไปอีกหน่อยไม่ได้ว่า ท่วงทีงามสง่าหน้าตาหล่อเหลายามอยู่บนหลังม้าก็ช่างทะนงองอาจท่านแม่คนผู้นั้นเป็นแค่บิดาที่ไร้ความรับผิดชอบของข้าเท่านั้นและข้าก็ไม่อยากแต่งให้กับบุรุษที่เหมือนกับท่านพ่อ หวงซื่อหัวเราะเก้อเก้อสีหน้าแดงเรื่ออีเอ๋อจะพูดจาเช่นนี้ได้อย่างไรจะหาสามีสักคนก็ต้องหาที่หน้าตาดีหน่อยดีกว่าแต่งให้กับคนหน้าตาบิดเบี้ยวอัปลักษณ์ไปไหนๆมีผิดคนใจดีหรือร้ายอยู่ห่างกันเพียงแค่เส้นบางๆกั้นคนหน้าตาบูดเบี้ยวอัปลักษณ์ที่รักและให้ความสำคัญกับท่านอาจทำให้ท่านได้เหมือนดื่มน้ำผึ้งหวานไปตลอดชีวิตแต่ถ้าหน้าตาไม่ดีแล้วยังเป็นเดรัจฉานใจชั่วร้ายอีกย่อมทำให้ท่านต้องอาบน้ำตาทุกวันก็เหมือนกันสตรีนั้นถ้าได้แต่งงานกับคนดีชีวิตก็เหมือนได้ฉลองเทศกาลแห่งความรักทุกวี่วันแต่ถ้าแต่งงานผิดชีวิตก็เหมือนอับเฉาเหมือนตกอยู่ในเทศกาลชิงหมิงทุกเช้าค่ำท่านแม่ท่านอยากเลือกแบบไหนกันเล่าทางที่มารดานางก็อายุอานามพอสมควรแล้วแต่ความคิดความอ่านกลับเหมือนเด็กสาวที่ยังไม่ออกเรือนไม่มีผิดเรื่องนี้ทำให้เผยจืออี้ปวดหัวหนัก ยอมต้องเลือกเทศกาลความรักอยู่แล้วแต่ลูกเอ๋ยจะให้นึกรักคนหน้าตาอัปลักษณ์นี่ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหวงซื่ออย่างลูกสาวเสียงเบาเผยจืออี้ถอนหายใจเฮือกใหญ่นางตบไหล่มารดาพลางกล่าวอย่างถนอมน้ำใจอีกฝ่ายว่าท่านแม่ลองคิดถึงภรรยาเอกของสามีท่านดูสินางทำกับท่านเช่นไรและทำกับลูกสาวของสามีท่านเป็นอย่างไรบ้าง อีเอ๋อแม่มิอาจมอบฐานะลูกสาวของภรรยาเอกให้เจ้าได้ถึงแม้บุตรสาวของนางจะมีความสามารถแต่ก็ไม่อาจได้รับการรับรองอย่างเหมาะสมเรื่องนี้เป็นสิ่งที่นางปวดใจอย่างที่สุด ท่านแม่ข้าไม่เคยดูถูกชาติกำเนิดของตนเองและลูกภรรยาเอกหรือลูกอนุแล้วอย่างไรพวกเรายังต้องอาศัยสองมือของตนเองทำมาหากินอยู่ทุกวี่วันเงินทุกอีแปะที่ไม่ต้องแบมือขอจากคนอื่นแต่หามาได้ด้วยตนเองนั้นสามารถใช้จ่ายได้อย่างสบายใจไม่ว่าใครที่ไหนก็ไม่กล้ามาชี้หน้าว่าข้าทั้งนั้นเพราะฉะนั้นท่านก็อย่าดูแคลนตนเองสิรู้หรือไม่ หวงซื่อเก็บความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจของตนเองเอาไว้พองกศีรษะก่อนเกลี้ยกล่อมลูกสาวต่ออย่างไม่ยอมแพ้ แต่ลูกแม่คุณชายที่อยู่ข้างบ้านท่าทางไม่เลวเลยจริงๆ อย่างไรเจ้าลองดูก่อน ท่านแม่ เผยจืออี้กล่าวเสียงแข็ง ห่วงซื่อเห็นลูกสาวเริ่มมีโทสะก็รีบหุบปากฉับ ได้ได้แม่ไม่พูดแล้ว เจ้าอย่ามีโมโหเลย ท่านแม่ นี่สายมากแล้ว ข้าต้องไปที่สวนสมุนไพรก่อน วันนี้ต้องลงต้นกล้าใหม่ ข้าต้องไปคอยสั่งงานด้วย เผยจืออี้รีบปลีกตัวไปอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้มารดามีโอกาสได้พูดถึงคุณชาย ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังติดกัน พอดีไม่ดีนางอาจถึงขั้นจูงมือลูกสาว ไปเลือกหาเขยขวัญทางน้ำหูน้ำตาก็เป็นได้ ต่อให้อีกฝ่ายเป็นเทพเซียนลอยมาจากสวรรค์ เผยจืออี้ก็ไม่สนใจ รีบชิงเผ่นหนีก่อนเป็นดีที่สุด แต่สิ่งที่ผู้เป็นแม่บอกทำให้นางรู้สึกตะขิดตะขวงใจ ที่จะออกเดินทางประตูหน้าไปผ่านข้างบ้านเหมือนอย่างเคย ด้วยเหตุนี้หญิงสาวจึงเลือกเดินไปที่ห้องครัว เพื่อหยิบเอาซาลาเปาหลายลูก ก่อนเดินออกไปทางประตูหลังแทน โดยไม่รู้ว่ามารดาของตนจะจัดฉากบังเอิญเจอหน้าเราเอาไว้หรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าหากเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไว้ก่อนจะดีกว่า เผยจืออี้ค่อยๆเปิดประตูหลังบ้านอย่างเบามือ ราวกับเป็นโจรขโมยสามตอนที่ก้าวออกจากบ้านนางยังรีบเผ่นออกไปอย่างไวเหมือนมีปีศาจไล่หลัง จากประตูหลังของบ้านนาง เดินไปที่สวนสมุนไพรต้องใช้เวลาพักใหญ่ป่านนี้พวกคนงาน คงกำลังคอยให้นางไปสอนพวกเขาปลูกพืชสมุนไพรกันอยู่ ต้นอ่อนของสมุนไพรพวกนั้นกว่าจะเพาะเลี้ยงขึ้นมาได้ไม่ง่าย ถ้าหากไม่ได้ปลูกให้เสร็จก่อนเที่ยงแล้วก็มีหวังได้ตายหมดแน่ๆเผยเจออี้ไม่อาจรอช้าได้ เพียงแต่คนเหล่านั้นยิ่งรีบก็ยิ่งทำผิดพลาด ยิ่งกลัวอะไรก็ยิ่งได้เจอ โดยเหตุนี้หลังจากที่เผยจืออี้ก้มหน้าก้มตาออกวิ่งไปข้างหน้าได้ไม่กี่เสีย จู่ๆประตูหลังของบ้านที่อยู่ติดกัน ที่ถูกทิ้งร้างมานั้นก็เปิดผางออกพร้อมกับมีเงาร่างสูงสง่าในชุดสีขาวก้าวออกมาในจังหวะที่หญิงสาวไม่ทันสังเกตเห็น เผยจืออี้จึงพุ่งเข้าใส่เขาอย่างจัง โอ๊ย หญิงสาวร้องเสียงแหลม ร่างกระเด้งถอยหลังกลับไปข้างหลัง ก่อนจะทรุดลงไปกองอยู่ที่พื้น ความเจ็บแผลไส้ไปทั่วบั้นท้าย นี่นางชนถูกอะไรกัน จึงเจ็บระบมไปหมดเช่นนี้ อีกทั้งยังชนเข้าที่หน้าอกเสียด้วย ป่านนี้หน้าอกหน้าใจของนางมิใช่เขียวช้ำไปหมดแล้วหรือ แม่นาง ขออภัยที่ข้าซุ่มซ่าม แม่นางไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ เมื่ออีกฝ่ายได้ยินเสียงร้อง ก็รู้ว่าตนเองได้เผลอชนคนเข้าแล้ว จึงรีบร้อนถามขึ้นทันที เผยจืออี้ที่นั่งจุกอยู่ที่พื้นยังมึนไม่หาย ต้องยกมือขึ้นนวดหน้าอกของตน อีกฝ่ายเห็นแม่นางผู้นี้ยังคงไม่ตอบคำถามเขา จึงถามย้ำด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล แม่นาง ท่านไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ เผยจืออี้กระตุกมุมปากพลางสั่นศีรษะก่อนจะกล่าวตอบข้าไม่เป็นไร แม่นางเผย เหตุใดจึงเป็นท่านไปได้ หวงฝูจี้ก้มหน้าลงมอง ครั้นเห็นใบหน้านางชัดเจน ก็อุทานออกมาเบาๆ ก่อนร่างสูงจะคุกเข่าลงมาประคองนางอย่างระมัดระวัง ท่านไม่เป็นไรใช่หรือไม่ คุณชายหวง เหตุใดท่านถึงมาอยู่ที่นี่ นางมองดูเขาอย่างไม่มีจริตเขินอายเลยสักนิด และไม่ได้ถึงเรื่องที่ชายหญิง ไม่พึงใกล้ชิดกันด้วย ในเมื่อผู้อื่นมีน้ำใจช่วยเหลือ นางก็ไม่ได้คิดเป็นอื่น แต่เมื่อได้เห็นประตูหลังที่ยังไม่ได้ปิดกลับบานนั้น เผยจืออี้ก็เข้าใจเรื่องราวทุกอย่างได้อย่างทันที อย่าบอกนะว่าท่านคือเพื่อนบ้านที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ของข้า และบ้านของบรรพบุรุษที่ท่านใช้คนให้ไปหาก็คือหลังนี้ โลกนี้คงไม่มีเรื่องบังเอิญขนาดนี้หรอกกระมัง มิผิด เป็นที่นี่ หวงฝูจี้ผงกศีรษะ เผยจืออี้ถึงกับเบิกตามองเขา อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ เช่นนั้นเขยขวัญแสนดีที่มารดาของนางอยากได้ ก็คือคุณชายหวง ว่าแต่แม่นางเผยมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรหรือ เม้มปากก่อนชี้นิ้วไปที่บ้าน ซึ่งอยู่ด้านหลังของตนเองอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ข้าอยู่ที่นี่ บังเอิญจริง เช่นนี้เราก็เป็นเพื่อนบ้านกันนะสิ หวงฝูที่รู้สึกตื่นเต้นและยินดีมาก ใช่ บังเอิญจริงๆ นางยิ้มอย่างเก้อเก้อแม้นางกับคุณชายหวงนับได้ว่าเป็นสหายที่พูดคุยกันได้ แต่อย่างไรก็เป็นเพียงสหายกันเท่านั้น นางไม่เคยคิดอะไรเกินเลยกับเขาแม้แต่น้อย แล้วก็ไม่ได้คิดอยากเจอเรื่องบังเอิญอย่างน่าตกใจเช่นนี้มาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนางรู้ว่ามารดาของตนกำลังวาดหวังสิ่งใดอยู่ และคุณชายหวงผู้นี้ก็เป็นคนที่มารดาต้องตาเขาอย่างจัง ความรู้สึกนั้นยังคงยิ่งพิกลมากขึ้น มารดาของแม่นางเผยช่างมีน้ำใจยิ่งนัก คงต้องขอหวานให้แม่นางเผยช่วยไปขอบคุณท่านให้ด้วย ฝากบอกว่าลูกท้อหวานมากรสดีจริงๆ เอ๊ะ เผยจืออีได้ยินแล้วก็ยิ่งงุนงงยิ่งนัก เดิมข้าคิดว่าจะรออีก2 วันเอาไว้ จัดการเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่อยไปทักทายเพื่อนบ้าน หวงฝูจี้ยิ้มบางๆ แต่คิดไม่ถึงว่าเมื่อวานมารดาของแม่นางเผย ก็หิ้วลูกท้อตะกร้าหนึ่งมาทักทายข้าก่อน เพื่อแสดงความยินดี หวังดีว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีต่อกัน แม่ข้าหิ้วลูกท้อไปทักทายถึงบ้าน หญิงสาวในตาเบิกกว้างอีกคราอุทานอย่างไม่อยากเชื่อ มารดาของแม่นางเผย คุยเก่งยิ่งนัก คุยเก่ง ดวงตาของเผยจืออี้แทบถลนขณะยื่นมือไปคว้าชายเสื้อของชายหนุ่มทันควัน ท่านแม่ข้าพูดอะไรกับท่านบ้าง มารดานางเป็นแม่สีเรือน ที่ประตูใหญ่ไม่ออกประตูรองไม่ย่างสำรวมกิริยาอาการไม่พูดจากับบุรุษแปลกหน้า อย่างกุลสตรียุคโบราณทุกประการพอเหตุใดเพื่อหาสามีให้ลูกสาวแล้ว นางถึงกับแหวกกฎประเพณีเสียได้ ก็ถามถึงอายุ ครอบครัว และคนที่บ้านข้าอะไรพวกนั้น พอได้ฟังคำพูดของชายหนุ่ม ใบหน้าของเผยจืออี้ก็แล้วกับปริแล้วนี่มารดานางวิ่งโร่ไปหาเขยให้นางจริง ๆ ด้วยสามยังทำเรื่องน่าอับอายอีกมากมาย จนเพียงแค่นางได้ฟังก็ลมจะใส่อยู่แล้ว จนนางต้องรีบบอกกับคุณชายห่วงเอาไว้ก่อน ไม่เช่นนั้นถ้าปล่อยเอาไว้ให้มารดารู้ว่าทั้งสองคนสนิทกันพอดู และนางเคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้แล้ว คุณชายห่วงอาจถูกลำเลิกให้แต่งงาน เพื่อทดแทนบุญคุณก็เป็นได้ หวงฝูจี้ก้มหน้าลงส่งยิ้มนิดๆให้หญิงสาว พอได้เห็นสีหน้าแข็งค้างของเผยจืออี้ ก็เอ่ยตัดบทความคิดของนางว่า แม่นางเผยไม่ดีใจ ที่ข้ามาเป็นเพื่อนบ้านของท่านหรือ ดีใจสิ เหตุใดจะไม่ดีใจ เพียงแต่ข้ากำลังคิดเรื่องหนึ่งอยู่ เมื่อถูกคนเอ่ยแทรก นางจึงจำเป็นต้องตอบรับ อย่างจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เผยจืออี้ฝืนยิ้มออกมา พร้อมกับส่งซาลาเปาให้อีกฝ่ายสองลูก นี่เป็นของขวัญต้อนรับจากข้า พอดีตอนนี้ข้ามีธุระ คงอยู่คุยกับท่านไม่ได้ พูดจบก็ยกชายกระโปรงออกวิ่งทันที ห่วงฝูจี้เห็นหญิงสาวเพ่นหนีไป เราก็เห็นผีเช่นนี้ ก็คิดว่าตนเองน่ากลัวอะไรนักหนา นายท่าน เมื่อเผยจืออี้จากไปไกลแล้ว หลิงอีก็ได้ก้าวออกมาจากประตู เตรียมทุกอย่างเรียบร้อย พร้อมออกเดินทางแล้วขอรับ หลิงอีข้าหน้าตาน่ากลัวมากหรือ เพราะเหตุใดนายท่านจึงถามเช่นนั้นเราขอรับ เจ้าไม่เห็นท่าทางของแม่นางเผย ตอนที่เห็นข้าแล้วรีบเพ่นหนีหรือ เหมือนเจอผีอย่างไรอย่างนั้น ชายหนุ่มชี้นิ้วไปทางเผยจืออี้ที่วิ่งหนีไปแล้ว บางทีอาจเกี่ยวข้องกับมารดาของนาง พูดกับนางเมื่อเช้าวันนี้ แม่นางเผยเลยวางตัวไม่ถูกขอรับ หลิงอีชำเลืองไปมองทางตอกด้านหลังที่ว่างเปล่า พูดอะไร นางอยากให้นายท่านแต่งเข้าบ้านสกุลเผยขอรับ หลิงอีตอบด้วยสีหน้าไม่บ่งบอกความรู้สึกใดคำพูดนี้ทำให้ห่วงฟูจี้ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาทันที แต่งเข้า แม่ของนางช่างคิดออกมาได้ คิดจะให้ข้าแต่งเข้าบ้านนาง มีหวังได้ถูกเสด็จพ่อข้าประหารทั้งตระกูลแล้วไม่ว่า เรื่องแต่งสามีเข้าบ้านนี้ เป็นความคิดของแม่นางเผยเองขอรับ ห่วงฟูจี้ได้ยินดังนั้น ก็หยุดเสียงหัวเราะลงทันใด โดยไม่รู้ว่าเผยจืออี้ที่ไม่เคยคิดเรื่องแต่งงาน จะคิดอะไรแบบนี้ออกมาได้ ดูจากท่าทีดุดันเยี่ยงหญิงแกร่งของนาง ต่อให้คิดจะแต่งสามีเข้าบ้านจริงก็เป็นเรื่องยากเพราะนางดูเหมือนกุลสตรีที่ไหน สตรีที่ได้รับการอบรมมาอย่างดีคนใด จะเที่ยววิ่งชนนั่นชนนี่ ถึงแม้นางจะเป็นหญิงแกร่ง เขาก็ยังสัมผัสถึงความเป็นอิสตรีของนางได้เพราะตอนที่หญิงสาวเข้ามาชนถูกตัวเขา ชายหนุ่มรับรู้ถึงทรวงอกที่อวบยุ่น กระทบถูกร่างเขาได้อย่างชัดเจน พร้อมกันนั้นก็ได้กลิ่นหอมสดชื่นของดอกไม้ ที่ทำให้เขาตะลึงงันไปชั่วขณะ หวงฟูจี้ก้มหน้าลงมองซาลาเปาสองลูกที่ถูกยัดเข้ามาในมือตนเอง นี่เขาเป็นอะไรไป เหตุใดจึงคิดถึงเรื่องที่ไม่ควรคิดขึ้นมาได้ ชายหนุ่มยิ้มก่อนยกซาลาเปาขึ้นกัดกิน รสชาติถูกปากไม่เลวเลยทีเดียว เรื่องที่หวงฟูจี้ย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้าน พวกเขากลายเป็นข่าวใหญ่ พวกชาวบ้านจึงส่งพืชผักผลไม้ที่ตนเองปลูกมาได้ มาที่บ้านของชายหนุ่ม เพื่อเป็นของขวัญต้อนรับเพื่อนบ้านใหม่ให้เขา มีทั้งแตงทั้งเผือกฟักทอง หรือไม่ก็ไปขุดเอาหน่อไม้มาให้ไปจนถึงจับปลาใส่ของให้สองตัวเลยก็มี เห็นได้ชัดว่าพวกชาวบ้านต่างยินดีต้อนรับคุณชายหวงกันมากแค่ไหนจึงได้ส่งของกำนัลมาให้อย่างไม่ตระหนี่กันเช่นนี้ ไม่เหมือนนางที่ให้แค่ซาลาเปาสองลูกเท่านั้น ตามหลักแล้วนางสมควรมอบของดีของบ้านตนเอง เพื่อแสดงความจริงใจ แต่ถ้าจะให้สมกันจริงๆ ก็จะมีราคาค่างวดเกินไปสักหน่อย เพื่อตอบแทนน้ำใจของชาวบ้านหวงฟูที่จึงให้คนล้มหมูตัวอ้วนพีหลายตัว แบ่งเนื้อไปให้แต่ละบ้านซ้ำยังเชิญเหล่าแม่ครัวในหมู่บ้าน ให้มาทำอาหารหม้อใหญ่อีกหลายหม้อ แต่ละอย่างล้วนเต็มไปด้วยเนื้อและผัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อนั้น มีมากพอที่จะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านได้เลยทีเดียว อีกทั้งยังมีสุราขาวอีกหลายไห ให้ผู้คนทั้งหมู่บ้านได้ดื่มร่วมกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ เมื่อมีคนมอบเนื้อมาให้กินกับแกล้มสุราเช่นนี้ทำให้พวกชาวบ้านที่ไม่ได้แตะถูกเนื้อกันเป็นปี ต่างซดสุราชามใหญ่ ก่อนกินอาหารกันจนปากมันย่อง ทุกคนต่างล้อมวงกินสุราอาหารด้วยความเบิกบานใจ บรรยากาศคึกคักราวกับเป็นงานฉลองอะไรก็มิปาน ตอนที่หวงฟูจี้ออกมาทักทายทุกคนนั้น บรรยากาศก็ยิ่งคึกคืนมากขึ้น ทุกคนพาไปกล่าวคำขอบคุณ ยิ่งหวงฟูจี้เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีท่าทางงามสง่าอ่อนโยน ทำให้เหล่าดารุณีวัยแรกแย้ม ตกหลุมเสน่ห์จนต้องมาต่อแถวเฝ้าคอยอยู่หน้าบ้านชายหนุ่ม โดยหวังว่าตนจะไปเข้าตาหวงฟูจี้ในสักวัน หรือต่อให้ไม่ได้เป็นภรรยาเอก แค่ได้เป็นอนุและสาวใช้ประจำตัวก็ยังดี แม้แต่น้องสาวของเคอโยไฉ ที่ชื่อว่าเคอโยจินเองก็เป็นหนึ่งในเด็กสาววัยแรกแย้มกลุ่มนั้นด้วยซ้ำนางยังพาตนเองเข้าไปยืนถึงหน้าประตูบ้านของชายหนุ่ม อย่างเตรียมพร้อมที่จะบังเอิญพบกันได้ทุกเวลา เผยเจออี้กลับมาจากข้างนอก เห็นภาพพวกนี้อยู่ทุกวัน จนต้องสั่นศีรษะอย่างอดรนทนไม่ได้ ที่ผ่านมาก็ตั้งหลายวันแล้วเพราะเหตุใดสตรีพวกนี้จึงไม่ยอมตัดใจเสียที การเป็นอนุภรรยาที่ไม่ได้รับการยกย่องจากผู้อื่นนั้น มีดีตรงที่ไหนกันเชียว นางไม่เข้าใจเลยจริงๆ คุณหนูจะให้รถม้าเข้าไปในบ้านเลยหรือท่านจะลงที่หน้าประตูดีขอรับ เตาโตที่มีหน้าที่บังคับรถม้าถามขึ้น เผยเจออี้ปลายตามองบ้านสกุลหวง ที่ปิดประตูสนิทแล้วก็เลิกผ้าม่านรถขึ้นข้าลงที่หน้าประตูดีกว่า ขอรับ เตาโตจึงกระตุกบังเหียนให้รถม้าหยุดลงที่หน้าบ้านสกุลเผย ป่าเจียวหยิบเก้าอี้เตี้ย กระโดดลงมาจากรถม้า ตั้งท่าให้อย่างคล่องแคล่ว คุณหนูระวังนะขอรับ เมื่อวานฝนตกหนัก ตอนนี้พื้นยังไม่แห้งดี ข้ารู้ พวกเจ้าเอาขนมในรถลงมาด้วย จัดแบ่งอย่างไรก็รู้กันอยู่แล้วนะ แต่ให้เบามือหน่อย ของนี้ต้องให้ท่านแม่ข้า อย่าทำแตกเชียว หญิงสาวหันไปสั่ง ต้นอ่อนสมุนไพรพวกนั้นต้องใช้เวลาปลูกลงดินอยู่หลายวัน จนเมื่อวานเพิ่งทำได้สำเร็จ ดังนั้นเป็นการตกรางวัลให้แก่พวกคนงาน วันนี้นางจึงไปซื้อขนมมาแจกจ่ายให้ทุกคนตั้งแต่เช้า และซื้อขนมแป้งอบเกล็ดหิมะที่มารดาชอบกินมาให้ด้วย วางใจได้ขอรับคุณหนู ป้าเจียวจะส่งขนมพวกนี้ไปให้ถึงเรือนของครูหญิงยังไม่ขาดตกบกพร่องเลยทีเดียว ป้าเจียวพูดพลางหยิบเอากล่องขนมในตัวรถออกมา แต่ก่อนที่เผยจืออี้จะเข้าประตูบ้านไป สายตาเหลือบไปเห็นบ้านของสกุลหวง ที่ปิดประตูเงียบแวบหนึ่ง ก่อนย่างเท้าก้าวข้ามธรณีประตูทว่ากลับได้ยินเสียงแจ่มใสคุ้นเคยดังขึ้นที่ข้างหูเสียก่อน แม่นางเผย เผยจืออี้ชะงักค้างไปทันทีที่ได้ยินเสียงเลยนึกด่าตนเองอยู่ในใจว่าไม่น่าช้าเลยจริงๆ มิเช่นนั้นคงไม่ต้องเจออีกฝ่ายแล้ว นางกระตุกยิ้มฝืนๆ ก่อนหมุนตัวไปมองทางหวงฟูจี้ที่เดินเข้ามาใกล้ คุณชายหวงไม่ได้พบกันหลายวัน สบายดีหรือ ท่านกลับมาพอดี ข้ามีเรื่องอยากขอความช่วยเหลือจากท่านสักหน่อย มุมปากของหวงฟูจี้แอบซ่อนรอยยิ้มขบขันเอาไว้ ชายหนุ่มรู้ดีว่าหลายวันนี้เผยจืออี้จงใจ ให้เตาโตขับรถม้าตรงเข้าไปในตัวบ้านเลย สาเหตุก็เพราะมารดาของนางเพียรพูดถึงเรื่องนั้นกรอกหูอยู่ทุกวัน ถึงแม้หญิงสาวไม่ได้คิดอะไร แต่การที่ถูกมารดาพูดใส่หูว่าเขาดีอย่างนั้น ดีอย่างนี้ซ้ำยังบังคับให้นางไปทักทายชายหนุ่มที่บ้าน เพื่อบ่มเพาะความสัมพันธ์กันอีกทำให้เผยจืออี้รู้สึกเข้าหน้าอีกฝ่ายไม่ติด นางไม่อยากให้มารดาเข้าใจผิด และยังไม่อยากถูกสาวๆพวกนั้นลุมถึง ดังนั้นจึงพยายามรักษาระยะห่างจากชายหนุ่มเอาไว้ ทว่าการที่หวงฟูจี้เดินเข้ามาหานางทำให้สายตาคมกริบประดุจใบมีดหลายคู่พุ่งตรงมาที่หญิงสาว เผยจืออี้รู้สึกเจ็บแปลบไปทั่วร่าง ทั้งที่พวกนางต่างเฝ้าคอยให้ชายหนุ่มออกมาพูดคุยด้วยแล้ว แต่ก็ไม่เคยได้สมหวัง ดังนั้นทันทีที่เห็นหวงฟูจี้คุยกับเผยจืออี้ทุกคน จึงอดมองนางด้วยสายตาเกลียดชัง อยากเอามีดมาสับให้แหลกไม่ได้ทำเท่ากับเผยจืออี้ไปแย่งเอาของของพวกนางมาอย่างไรอย่างนั้น ยิ่งสายตาของเคยโยจินแล้ว นางทำเหมือนอยากจะจับร่างบางของเผยจืออี้มาฉีกเป็นชิ้น และเอาไปเลี้ยงหมูได้ซ้ำ เผยจืออี้ถลึงตาตอบกลับมาอย่างไม่ยอมแพ้ ก็เห็นอยู่ว่านางไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าหาหวงฟูจี้ก่อนซ้ำถ้าจะมาคิดทบทวนกันให้ดี ตัวนางเองต่างหากที่รู้จักกับเขามาก่อนหน้าใครทุกคนเสียอีก ท่าทีเปลี่ยนเป็นดุดันอย่างกระทันหันของหญิงสาวทำให้หวงฟูจี้ชะงักค้างไปเล็กน้อย แม่นางเผย ข้ารบกวนอะไรท่านอยู่หรือไม่ ไม่ เผยเจออี้ตอบสวนกลับทันที แต่ดูท่านอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าใด ไม่มีอะไรข้าแค่แพ้แกสวนดอกไม้ นางถูจมูกแล้วมองไปทางหญิงสาวที่อยู่ด้านหลังเขา ที่เหมือนจะอาบน้ำหอมกันมาทั้งไหขณะนางยืนต้องห่างไกลอย่างแทบทนไม่ไหว แล้วคุณชายท่านนี้จะไม่รู้สึกอะไรได้อย่างไรมิใช่ว่าสำลักน้ำหอมตายไปแล้วหรอกหรือ เกสรดอกไม้ หน้าดอกไม้บานในช่วงฤดูใบไม้ผลิผ่านไปแล้วไม่ใช่หรือ แต่เมื่อห่วงฟูจี้มองตามสายตาของหญิงสาวไปแล้วจึงได้เข้าใจ เขาโครงศีรษะยิ้มน้อยๆ เป็นข้าที่ทำให้แม่นางเผยต้องลำบาก ไม่เกี่ยวกับท่านหรอก คุณชายห่วงบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับข้าไม่ใช่หรือ ถ้าหากมีธุระอะไร ก็เข้าไปคุยกันในบ้านก่อนเถิด ทันทีที่ห่วงฟูจี้ก้าวเข้าประตูบ้านสกุลเผยมา ห่วงซื่อที่ได้รับรายงานจากแม่นมอู่ว่าคุณชายหนุ่มรูปงาม ที่อยู่บ้านติดกันมายืนพูดคุยกับลูกสาวของนางอยู่ที่หน้าบ้านประตูใหญ่ทำเอาผู้เป็นมารดาถึงกับนั่งไม่ติด ต้องรีบวิ่งมาที่หน้ากระจก เพื่อลูบเผ้าผมให้เข้าที่ จนแน่ใจว่าไม่มีเส้นไหนกระดิกออกมา จัดแต่งเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ก่อนให้แม่นมอู่รีบประคองออกไปเพื่อคิดหาหนทางให้ลูกสาว เชิญคุณชายห่วงเข้ามาดื่มน้ำชาคุยกันในบ้านให้ได้ แม่นมอู่ท่านว่าอีเอ๋อจะไม่รู้ความเสียจนทำเรื่องไล่คนออกไปหรือไม่ ห่วงซื่อถามยังเป็นกังวล แม่นมอู่ไม่อาจสาดน้ำเย็นใส่ผู้เป็นนาย แต่ก็รู้จักนิสัยของคุณหนูดีว่านางอาจทำเรื่องเช่นนั้นได้ ก็เป็นไปได้เจ้าค่ะ เช่นนั้นเราก็ช้าไม่ได้ รีบไปกันเถิด ต้องหาทางให้คุณชายหวงรั้งอยู่ดื่มน้ำชาด้วยให้ได้ คนดีๆอย่างคุณชายหวงนั้น หาง่ายเสียที่ไหนกัน มือใครยาวสาวได้ก็ต้องสาวเอา หลายวันนี้ข้าเห็นยายเด็กโยจินนั่นมาคอยเฝ้าอยู่ ไม่บอกก็รู้ว่ามีแผนอะไรอยู่ในใจ ข้าทนมองเห็นอี้เอ๋อของเราต้องพาจากคนดีๆแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด ห่วงซื่อยิ่งพูดก็ยิ่งสาวเท้าเร็วขึ้น ฮูหยิน ถึงท่านจะร้อนใจเรื่องการแต่งงานของคุณหนู แต่คุณหนูจะยอมทำตามใจท่านหรือเจ้าคะ เรื่องนี้ไม่อาจตำหนิลูกสาวข้าได้ ผู้ใดใช้ให้นางมีมารดาอ่อนแอเช่นข้ากันเล่าทำให้นางต้องปากกัดตีนถีบตั้งแต่เล็ก แล้วคอยดูแลข้ามาจนตัวเองโตเป็นสาว ห่วงซื่อพูดพลางถอนหายใจ ถ้าหากสามีข้าไม่ได้ไปออกรบไกลแสนไกล เรื่องทั้งหมดนี้ก็คงไม่เป็นเช่นนี้ ป่านนี้พ่อของอี้เอ๋อคงจัดการเรื่องแต่งงานให้นางไปแล้ว ไม่ปล่อยให้นางอายุล่วงเลยมาถึงเกือบ17 ปี ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะได้แต่งงานเช่นนี้ แต่เวลานี้เรามีโอกาสแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ หูหยินท่านก็อย่าได้เป็นกังวลไปเลย แม่นมอู่ปลอบใจ ใช่แล้ว เมื่อมีโอกาสมา เราก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ ห้ามปล่อยให้หลุดมือไปเป็นอันขาด จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ